ตอนที่ เก้าสิบเก้า ลีเลียด ดาบนั่นมัน สมบัติศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ ดาบสวยและเบาอย่างไม่น่าเชื่อ ถึงจะอยู่แค่แรงเอฟแต่คุณภาพมันสูงกว่าดาบใดๆที่เราเคยสร้างมา อ๋อ นี่ไม่ใช่อาวุธที่ดีที่สุดที่นายเคยสร้างมางั้นเหรอ อืม ช่างตีเหล็กในอดีต ทิ้งบูปินพวกนี้ เอาไว้ให้งั้นเหรอ แต่ว่าทำไมเขาถึงทิ้งดาบที่สุดยอดแบบนี้เอาไว้ให้ล่ะ มีบางอย่างที่ดาบเล่มนี้เท่านั้นที่ทำได้เหรอ เออ ไม่รู้ อะ ดูเหมือนเราในตอนนี้ จะยังสร้างดาบเล่มนี้ไม่ได้ กลับไปที่ร้านกันเถอะ อืม เอ๊ะ นั่นมันอะไรกันน่ะ โอ้ทำไมคนเยอะขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ สินค้าพวกนี้ ช่างตีเหล็ก เป็นคนทำจริงๆน่ะเหรอ เออ เอ้ยลีเลียดคนพวกนี้ เขารู้ว่านายเป็นช่างตีเหล็กได้ยังไง เรื่องมันหลุดไปได้ยังไงกัน ช- ช่วยใจเย็นๆก่อนนะคะ เรื่องอื่นค่อยว่ากันทีหลัง อันดับแรกเราต้อง ช่วยหยุดคุกคามพนักงานของเราด้วยครับ ผมคือช่างตีเหล็ก ที่เป็นคนสร้างสินค้าพวกนี้เอง เออ แกเองสินะ ช่างตีเหล็ก แกคิดว่าแกกำลังทำอะไรอยู่ฮะ พวกเราใช้สินค้าของแกไปแล้ว โบสถ์ประกาศให้ช่างตีเหล็กเป็นตัวตนที่ต่อต้านพระเจ้า นี่มันก็เท่ากับว่า พวกเราเลือกที่จะต่อต้านพระเจ้าไปด้วย ฉันไม่อยากจะเชื่อ ว่าฉันจะเคยใช้สินค้าของแก จะเกิดอะไรขึ้นกับเรา เมื่อเราตาย และไปหาท่านอีเลีย ตามความเชื่อของชาวอีเลียน ผู้ใดที่มีศีลธรรมผู้นั้นจะได้ขึ้นสวรรค์แล้วไปเกิดใหม่ เขาน่าจะหมายถึงความเชื่อนั้น แต่แต่แต่ว่าท่านอีเลียเป็นพระเจ้าที่มีเมตตา ผมแน่ใจว่า คุณจะต้องถูกปลดปล่อย จากการถูกโดยช่างตีเหล็กชั้นต่ำ เออ ผมมั่นใจว่าเหตุการณ์แบบนี้ ผมจะเป็นคนเดียวที่ถูกท่านอีเลียทอดทิ้ง ผมควรจะรู้สถานที่ของตัวเอง และอธิบายสิ่งต่างๆอย่างถูกต้อง ได้โปรดรับคำขอโทษจากจริงใจของผมเถอะ อ๋อคุณลีเลียส ลีเลียส อืม ฮึ ชึ เออลีเลียส ไม่เป็นอะไรนะครับ อืม น่าจะมีใครปล่อยข่าวเรื่องที่คุณเป็นช่างตีเหล็ก คุณรู้จักขุนนางที่ชื่อ เคเดนหรือเปล่า เออ ไม่เคย ก็เคยได้ยินมาว่า เป็นขุนนางที่มีชื่อเสียงและเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ตอนที่ผมไปหาท่านโป๊ป เขาก็รู้ว่าผมเป็นช่างตีเหล็ก นี่อาจจะเป็นฝีมือของหมอนี่ก็ได้ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เราน่าจะบังเอิญไปแย่งลูกค้าของหมอนี่มาหมดเลยแล้วนะ อ๋อ เคเดิลเหรอ ท่านพ่อเคยบอกว่า เขาอ่านความคิดของหมอนี่ไม่ได้เลย ฉันควรกำลัง ฉันควรจะระวังตัวเองมากกว่านี้ ร้านก็กำลังไปได้สวย โธ่เอ้ย มันเป็นความผิดของเราเอง ตอนที่ หนึ่งร้อย ขอโทษนะครับ คุณครัว มันเป็นความผิดของผมเอง ที่ทำให้ร้านเป็นแบบนี้ อืม จำตอนที่ฉันพูดกับคุณ ตอนที่อยู่ในคาราได้ไหม อืม ฉันกำลังหาทางขยายร้านด้วยตัวเอง อืม หาทางขยายร้านของตัวเอง แต่ในเวลาเดียวกัน ฉันก็อยากเอาสิ่งที่คุณสร้างออกสู่โลกข้างนอก ทุกสิ่งที่คุณสร้างมาได้มันวิเศษด้วยตัวของมันเอง สินค้าที่สร้างขึ้นหลังจากลองผิดลองถูกไปนับไม่ถ้วน ความจริงที่ว่าคุณเป็นช่างตีเหล็กสักวันยังไงก็ต้องถูกเปิดเผย เพราะแบบนั้นในสถานการณ์แบบนี้ฉันเลยไม่ได้กังวลอะไร คุณครัว แน่นอนว่านี่จะเป็นจุดที่ทำให้ร้านเติบโตได้อย่างแท้จริง คนที่ต้องการสินค้าของนายจริงๆ จะเดินเข้ามาหาเราเรื่อยๆ ร้านจะไม่เป็นอะไร อ๋อ คุณฟีล่า ขอบคุณมากนะ นี่ รุ่นพี่เมียคะ เอาคืนมานะคะ นั่นมันเค้กส่วนของหนูนะ อ๋อ เธอยังเหลืออีกสองชิ้นแน่เอ้ย เอามา อืม ผมต้องขอโทษคุณคริสติน่าด้วยนะครับ ที่คุณต้องมาโดนไปด้วยแบบนี้ เฮ้ย เออ ฮึ หนูไม่สนเรื่องพวกนั้นหรอก รุ่นพี่มาทำเค้กให้หนูดีกว่า เออเออ ก็ได้ เดี๋ยวนะ นี่ผมกำลังพูดเรื่องสำคัญอยู่นะ จริงๆคือ มันไม่ใช่ปัญหาของหนู แล้วหนูก็ไม่อยากรับรู้ด้วย เออ ก็ได้ รุ่นพี่ไม่คิดว่าหนูเป็นสาวกของอิเลียบ้างหรอ เออ คือนั่นมัน หนูมาที่นี่ก็เพราะรุ่นพี่ ไม่ว่ารุ่นพี่จะเป็นช่างตีเหล็กหรืออะไรก็ตาม หนูก็ไม่ได้สนใจเลยสักนิด รุ่นพี่ลีเลียสก็คือรุ่นพี่ลีเลียส <laughs> ทั้งหมดมันก็เท่านั้นเอง คุณลิตติน่า นะ หนูไม่ถนัดเรื่องจริงจังเท่าไหร่หรอก เออ เราหยุดพูดเรื่องนี้กันได้ไหมคะ อ่า อ่า หนูข้องใจอยู่เรื่องนึง อ่า เรื่อง ก็คือเรื่องที่รุ่นพี่ไม่ยอมบอกหนูเรื่องที่ตัวเองเป็นช่างตีเหล็ก ผม ผมกลัวว่า ผมกลัวเกินกว่าจะพูดถึงมันน่ะ เฮ้ย รุ่นพี่นี่ ใจเสาะเกินไปแล้วนะคะ เอ่อ ไม่ต้องกังวลไปหรอกลีเลียส พวกเราทั้งหมดอยู่ข้างนายนะ คุณเมีย ทุกคนใจดีกับเรามากเลย ทั้งหมดที่ผมทำได้ก็มีแค่การสร้างสิ่งต่างๆ ผมหวังว่าพวกคุณจะช่วยผมทำเรื่องต่างๆให้ดียิ่งขึ้นไปอีก อืม อืม ตอนนี้ก็หยุดคุยกัน แล้วมาเตรียมเปิดร้านดีกว่า โอ้เย่ ค่ะ ใช่แล้วล่ะ เราก็แค่ทำให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ก็พอ